สวัสดีครับพี่น้องครับ <coughs> สองแสบวาไรตี้มาแล้วครับพี่น้องครับ นะครับ สองแสบวาไรตี้มาพ้อพี่พ้อน้องอีกคือเก่าเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ วันที่ยี่เอ้ย บ่แม่นดิ บ่แม่นนะครับ บ่แม่นครับ บ่แม่นนะครับ วันที่ 6 ครับผมนะครับ 6 พฤศจิกายนนะครับ 2567 ครับพี่น้องครับ คิวงานเพชรบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาอยู่ทางใดครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ สาวน้อยอุ๋งอิ๋งครับ โลโก้สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอิ๋งเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับบัดโจยมนินนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC ศิลปินในสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกท่านครับนะครับ มื้อนี้นะครับ ไปทางบุรีรัมย์นะครับ เด้อ วัดป่านะครับ นะครับ คิวการแสดงนะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ คิวการแสดงอยู่วัดป่าอัมพวันนะครับ คุณานุสรณ์นะพี่น้องครับ ตำบลหนองยายพิมพ์นะครับ พี่น้อง มื้อนี้ครับ อำเภอนางรองครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ บุรีรัมย์มองเวียงปะโอนครับ พี่น้องครับ นะครับ คอยทางที่นางรองนะครับ เพลงดังนะครับ ของแม่สิริพรนะครับเนาะ เขาไปขอช่วงเช็คซาวด์อีหล่าได้เด้ครับ นี่ครับ คอยทางที่นางรอง ฟังเพลงมันม่วนนะครับ อีหล่าร้องก็ โอ้ ม่วนแฮงนะครับเนาะ สำหรับคอยทางที่นางรองนะครับ เขาไปขอได้นะครับ พ่อๆ แม่ๆ FC นะครับ คุณป้าคุณน้าคุณอานะครับ เขาไปขอคอยทางที่นางรองได้ครับ ช่วงเช็คซาวด์ครับ มื้อนี้มาลุ้นครับว่าอีหล่าสิร้องบ่นะครับเนาะ ในช่วงเช็คซาวด์หน้าเวทีครับพี่น้องครับ คอยทางที่นางรองนะครับ ไปเยือนพี่น้องบุรีรัมย์อีกครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 6 ครับ คิวงานนะครับ นะครับ สาวน้อยเพชรแพงครับ นะครับ วัดป่าคุณานุสรณ์นะครับ วัดป่าอัมพวันคุณานุสรณ์นะครับเนาะ ตำบลหนองยายพิมพ์นะครับ เสิร์ชไปเลยครับพี่น้องครับ เสิร์ชไปเลยครับ นะครับ อำเภอนางรองครับ มื้อแลงครับ คอยทางที่นางรองครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม พี่น้องครับ สำหรับท่านที่ว่างนะครับ หรือบ่มีเพลงสิฟังครับ แนะนำเพลงนี้เลยครับ นั่นก็คือเพลงหยังครับ นี่ สาวส่ำน้อยคอยฮักครับพี่น้องครับ ซึ่งมีโชว์ในช่วงคอนเสิร์ตของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนำเลยครับ สาวส่ำน้อยคอยฮักครับ ตอนนี้ครับยอดวิว 2,300,000 กว่าวิวแล้วนะครับเนาะ โอ้ สุดยอดครับ แบบมีทาง สปป.ลาวเพิ่นเอาไปโคเวอร์นะครับเนาะ น้องสนุกพิมพ์ครับ น้องพิมพ์สนุกนะครับเนาะ นะครับ เข้าไปเบิ่งได้ครับ เข้าไปฟังได้ครับ ม่วนคือกันครับเนาะครับเนาะ เพิ่นเอาไปโคเวอร์หลายคนแล้วครับตอนนี้ครับ นะครับ สาวส่ำน้อยนะครับ 2,300,000 กว่าวิวแล้วครับ ดันต่อพี่น้อง ดันต่อนะครับ นะครับ สำหรับสาวส่ำน้อยคอยฮักครับ คอมเมนต์แตกครับ ตอนนี้ 130,000 กว่าคอมเมนต์นะครับ 130,000 กว่าคอมเมนต์นะครับ กดใจ กดถูกใจเกือบแสนแล้วเลยครับ 90,000 กว่า เกือบแสนแล้วครับ 94,000 95,000 96,000 แล้วครับ ไปกดถูกใจนะครับ ผู้ใดบ่กดถูกใจครับ กดได้เทื่อเดียวครับ กดถูกใจให้ได้ฮอดแสนไปเลยครับ นะครับ การกดถูกใจนะครับ นะครับ ปังครับ ม่วนครับ เดี๋ยวฟังอีกคืนนี้ครับ อยู่นางรองนะครับ สาวส่ำน้อยคอยฮัก ฟังสดๆ หน้าเวที โอ้ ม่วนแฮงครับ นะครับ รอฟังได้ครับ ช่วงคอนเสิร์ตอีหล่าครับ จัดเต็มคือเก่าครับ ม่วนครับ ลำเพลินตีกลองน้ำ สาวส่ำน้อยคอยฮัก สไตล์ลำเพลินสองเพลงนี้ สุดอีหลีครับพี่น้องนะครับ ยอดวิวถล่มครับ ถล่มทลายครับตอนนี้ครับ นะครับ สาวส่ำน้อยคอยฮักครับ ฟังแล้วแชร์ ฟังแล้วแชร์ครับพี่น้อง ฟังกับสลับฟังคลิปก็ได้ครับ ฟังกับสลับเบิ่งคลิปก็ได้ครับพี่น้องครับ นะครับ ปังนะครับ นะครับ อย่าลืมครับ บอกข่าว บอกข่าวเราครับ พี่น้องครับ นี่นะครับ ฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่พี่น้อง ท้ายคลิปนี้ครับ ฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาแล้วเด้อครับพี่น้อง นั่นก็คือวันที่ 1 มกราคม 2568 ครับ นะครับ คิวงานเพิ่นอยู่ใกล้ๆ กันนะครับเนาะ คิวงานวันที่ 1 อยู่ศรีสะเกษพอดีครับ โอ้ ก็เป็นโอกาสเหมาะนะครับเนาะ 1 มกราคม 68 ไปฉลองปีใหม่ ไปเข้าดาวน์ ไปฉลองปีใหม่นำกันครับ ขึ้นบ้านใหม่อีหล่าครับ นี่คือความสำเร็จบ้านหอบฝันมาหลังฮ้านนะครับ ความสำเร็จของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ความสำเร็จของพ่อๆ แม่ๆ นะครับ ที่นะครับ มีส่วนสนับสนุนให้อีหล่ามาถึงจุดนี้นะครับเนาะ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ นะครับ นะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ครับพี่น้องครับ นะครับ ฝากพ่อๆ แม่ๆ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ สองแสบวาไรตี้นะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์นะครับ นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวสิมีหยังมาเล่าให้พี่น้องฟังอีกอะ โปรดติดตามคลิปต่อไปให้แน่ครับ พี่น้องครับ นะครับ นะครับ พิมพ์มาครับ ผู้ใดสิไปงาน ผู้ใดไปบ่ได้ก็เบิ่งทางไลฟ์สดเด้อ ผู้ใดสิไปงานขึ้นบ้านใหม่นะครับเนาะ ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ 1 มกราคม 2568 ครับ มื้อสันวันดีครับ ฤกษ์งามยามดีนะครับเนาะ ฝากไว้ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย